โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม Bank Toyou นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิว Bx-22 หรือเป็นเอ่อชื่อเขาก็คือ Valkyrie นะครับอ่าไม่ใช่นะครับ Dran Sword นะครับผมก็บางทีผมก็จะลืมชื่อ <laughs> พอดีผมไม่ค่อยได้ดูการ์ตูนภาคนี้นะครับ ก็คือมาเก็บเลย คือ First Forever เขาชวนมาเล่นผมก็เลยเล่นเลยนะครับผม นี่นะก็ซื้อมาในงานแค่ตัวเดียวนะครับ ผมก็เพิ่งเข้าวงการมานะครับ ก็ยังงงๆบ้างนะครับสำหรับชิ้นบางชิ้นนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับผม ก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่ยังอยู่ใน meta นะ ที่ผมสังเกตเห็นมีคนเล่นเยอะอยู่นะ แล้วก็เป็นตัวที่ตีแรงมาก เดี๋ยวเราไปลองดูข้างในกันนะครับ ว่ามีอะไร ผมเอาโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ ว่ามีอะไร นี่ก็จะเป็นชุดเล็กนะครับ ก็ถ้าชุดใหญ่เนี่ยเขาจะได้ตัวชุดแบบอันนี้เลย นี่นี่นี่อันนี้ แบบนี้เลย แต่ผมซื้อชุดเล็กนะ เพราะผมมีที่ชุดอยู่แล้วนะครับ เพื่อนผมให้มาเนาะ นี่ข้างใน อ่ะ เดี๋ยวเราเอ่อเอามีดแงะก่อนนะครับ พอดีผมหาคัตเตอร์ไม่เจอนะครับ ไม่รู้ไปไหน นี่นะครับ ข้างในเขาจะมีเอ่อตัวชูดนะครับ เป็นตัวชูดมินิเนาะ เดี๋ยวแกะคัตเตอร์ก่อนนะครับ นี่ ก็จะเขียนว่าเป็น Beyblade X นะครับผม ก็ตัวนี้จะเบานะครับ เบามาก ก็อาจริงก็ใช้ได้นะครับ แต่ก็ไม่แนะนำดีกว่า ใช้อันนี้ดีกว่านะครับ อันนี้น่าจะดีกว่านะครับ ต่อไปมาเป็นมาดูตัวเบนะครับ นี่ เออสกอตเทปติดอยู่เลย นี่ นี่นะครับ ตัวเบของเรานะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองแกะข้างในมาดูนะครับ ข้างในก็จะมีตัว layer นะครับ อันนี้ผมไม่เรียก ผมไม่แน่ใจนะว่าเรียกอะไร แต่ผมเรียก layer แล้วก็แล้วกันนะครับ นี่นะครับ ก็จะเงามากๆเลยนะครับ ค่อนข้างใหม่ แล้วก็ปรับด้านล่างได้นะครับ นี่ เราหมุนปรับได้ให้มันเข้าที่เข้าทาง นี่แบบนี้ต้องปรับให้มันตรงนี้ มันถึงจะเหมือนในการ์ตูนนะครับ แล้วก็จะมี เอ่อ อันนี้ไม่แน่ใจนะ คือผมไม่รู้เลยว่ามันเรียกอะไรกันนะครับ เอ่อ อันนี้น่าจะเป็น เอ่อ ดิสนะครับผม <laughs> หรือว่าเป็นเหล็ก แต่ว่ามันไม่ใช่เหล็กเนาะ ผมจำศัพท์มาจากภาคเบิร์นนะครับ แล้วก็ต่อไปอันนี้ผมรู้อยู่ มันชื่อว่า เอ่อ บิสนะครับ ขอถ้าเรียกผิดหรือไม่รู้จักก็ขออภัยนะครับ นี่ ถ้าวิธีประกอบนะครับ เอ่อ ที่ผมรู้ก็คือใส่อันนี้ก่อน ชึบ พอเราใส่เสร็จปุ๊บ แล้วก็หมุนนะครับ แล้วก็ใส่ด้านล่างได้เลยครับ แค่นี้เสร็จแล้วสำหรับเบเรา นี่นะครับ ตัวนี้ก็ผมลองเอาไปแข่งดูนะครับ แบบคอมโบเดิมๆเลย ใช้ได้เลยนะครับ นี่คือเป็นตัวที่เก่งมากๆ ตีแรงด้วยที่ผมเอาไปลองเล่นดูนะครับ แต่ว่าแนะนำเปลี่ยน combo ดีกว่าครับ <laughs> มันเหมือนเอาไปเสี่ยงดวงครับ ถ้าเอา combo นี้ไปเล่นนะครับ ส่วนดีไซน์อ่ะผมว่าสวยมากเลย คือแบบเหมือนในการ์ตูนเป๊ะๆทำมาเหมือนเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็เรื่องราคานี่ก็ ย่อมเยาอยู่นะครับ ตัวนี้ถ้าซื้อแบบเป็นตัวตัวชุดเล็กอ่ะจะเสียแค่ห้าร้อยนะครับ แต่ถ้าเราซื้อพร้อมตัวชุดใหญ่อ่ะ เราจะได้ตัวชุดนี้มาด้วย แต่ราคาจะอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะครับ ก็ใครไหวก็จัดมาเลยนะก็คนสำหรับคนที่ไม่มีตัวชุดตัวนี้ก็คือแนะนำให้ซื้อเซ็ตเจ็ดร้อยไปเลยนะครับ คือปิดจบไปเลย ก็จะได้ตัวเบมาด้วย นี่นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ โอเคนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ที่จะรีวิวตัวนี้นะครับสำหรับใครที่ลังเลคิดว่าเฮ้ยเราจะซื้อร่างแรกหรือร่างสองดีกว่า ผมว่าร่างแรกอะเน้นตีแรงแต่ว่ามันเบานะร่างสองก็ตีแรงเหมือนกันแต่มันหนักนะครับ แล้วแต่ความชอบนะส่วนตัวผมชอบร่างแรกมากกว่านะมัน มันดูขลังอะเออมันมันดูยังไงไม่รู้อะก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ผมคงต้องลากันไปแล้วนะเพราะผมไม่รู้จะรีวิวอะไรนะครับ แล้วก็ผมไม่มีสนามเล่นด้วยนะ เสียดายมากเลยถ้ามีสนามนะผมชูดให้ดูนะนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับสำหรับเบเบดของเรานะครับกับเอ่อ อะไรนะ Dran Sword นะครับโอ้โหนี่ชื่อแอบเรียกยากอยู่เหมือนกันนะครับนี่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม